ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ภาษาไทญ้อ ซึ่งเป็นภาษาถิ่นของชาวอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ในการถ่ายทอดเรื่องราว
สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนอุเทนพัฒนาค่ะ วันนี้นะคะครูมีนักเรียนคนใหม่นะคะ มาแนะนำให้กับเราได้รู้จักกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเธอเลยนะคะว่าเธอเป็นใครนะคะอ่ะ Introduce yourself first.
สวัสดีค่ะ My name is Miranda. I'm from Washington, D C in America. Nice to meet you.
ละยานคนลืม ซึมใจเราคืดนำสาวเป็นบาจม เก็บสะสมความคืดหอดกระปุกยอดใส่บ่พอ ละคืดน้ำลายกระดอกคือปืนจอคุ้มหัวใจ บ่เคยคืดน้ำไผ อายคืดหลายแต่น้ำเจ้า ละเป็นเงาเงาคือติดไข่ย่านหัว
หยุด เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นคงเล่นแคน เลิกเล่นได้แล้วว่ะ พวกบ้านนอก
เอ ที ยู
What?
เอ ที ยู is Thai language. It means what are you doing?
Oh, I'm listening to his song.
Don't listen to it. It's not in trend. Come on, come on. I will show you.
In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes and I can take it if it's what I want to do. And I am leaving, and this is starting to feel like it's right before my eyes, and I can taste it. It's my sweet beginning. And I can tell you.
เป็นแต่วะ
เฮาอยากเปลี่ยนไปเล่นกีตาร์
เป็นแต่
แคนมันมันนอกแล้วอะ
มันนอกเฮ้ยแคนนี่เป็นเครื่องดนตรีมาตั้งแต่สมัยโฮ้ยแม่อุ้ยของเฮาคำเฮาบ่เล่น ต่อไปนะมีเพื่อนเล่นวะ
มันบ่เท่เด้ซะ
เฮ้ยบ่เท่หรอเฮ้ย เป็นแต่เฮายังเอ็ดตามคนอื่นนำคำผู้สาวน่ะมักก็มักที่เฮาเป็นเฮาบ่แม่นมักเฮาในแบบที่เป็นคนอื่น
เฮาไปเล่นผู้เดียวก็ได้ซะ มิเรนดา I like you. You know? You know? You know? I like you. You know? You know?
หน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกิง รอยยิ้มหวานปานน้ำเพิงเดือนห้าหน้าแลง งามจนหมาเมื่อยย้อนแงนมองนางฟ้าจำแลง ผู้บ่าวหน้าตาแห่งแห่งได้รับเกียรติสบตาก็ชื่นใจ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อไหลย้อย เธอยื่นน้ำใสเย็นจอยดื่มดับกระหาย
เรนดา อ่าอ่า
I like you.
อ่า อ่า
I like you.
เอตยู
Do you? Oh, um, I'm reading my favorite book. <laughs> Oh, you're the guy that was um singing the song the other day, right? Uh, I don't remember what it was called, but it was so good. Can you show me again? Can you?
แคนแคนบ่ได้เอามาแคนอยู่นำหมู่
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะค่ะในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีเรื่องมาแจ้งวันนี้นะคะเป็นวันที่นักเรียนต่างชาติของเราเขาจะกลับประเทศของเขาแล้วก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะให้มิรันดานะคะมากล่าวความรู้สึกกับพวกเราว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับในวันที่ผ่านมาที่เขาอยู่โรงเรียนของเรานะคะอ่ะปรบมือให้กับมิรันดาของเราด้วยค่ะ
I enjoyed my stay here. Thank you for the friendship. Thank you for the warmth. Thank you for the Thai smiles. I will never forget anything. I will remember the people here forever.
เฮ้ย เขาเจ้าสิมีอะไรเด้ ตัวสิบ่เอเตอร์แนววะ
ไอเตอน้ำหน้าเขาเฮ็ดแต่ได้
เฮ้ยอย่าไปคิดสินั้น เฮามันบ่คือเพ้อ เพราะว่า แม่นเพ้อก็บ่คือเฮา ที่เฮาเป็นคนไทญ้อ ไทญ้อก็เป็นเอกลักษณ์ของไทเฮา ภาษาไทญ้อก็เป็นภาษาของไทเฮา เฮา มักม่วน มักหมอลำ มักเสียงแคน เป็นเตอเฮาคือบ่ไปประกาศให้เขาเจ้ารู้ว่า ความเป็นไทญ้อของเฮานี่มันสุดยอดส่ำใด ไปไปไปบอกเขาเจ้า
ไปบอกสิเลยภาษาอังกฤษเฮาก็บ่เป็น
มันต้องมีวิธีนะ ถึงแม้ว่าภาษาไทญ้อของเฮา อาจสิบอกฮักเขาเจ้าบ่ได้ แต่อย่างน้อย ก็เฮ็ดให้เขาเจ้า จดจำความเป็นไทญ้อของเฮาไว้ก็ยังดี
อยากมาหาอยากมาเห็นหน้าตลอดทุกความคิดฮอดอ่อนแอวใจให้กลับมาเจอ ดังเพลงเขาว่าเห็นหน้าดีกว่าเห็นเบอร์ขอโทษหลายเด้อหากมันทำให้เธอรำคาญ คิดเหมือนกันหรือเปล่าบ่ฮู้ ทุกความเป็นอยู่บรรจุเจ้าเป็นคนสำคัญ มีค่าต่อใจมีความหมายต่อเส้นทางฝันที่สุดของวันนั่นคือการได้มาพบเธอ อยากให้เกิดเด้อสาวยิ้มแน่สงสารหักแท้แค่เจ้าคักหลาย วางบ่ได้ก็เที่ยวแวมาคอยเพียงลอยมาเฮ็ดแค่แบบเดียวยังได้เครื่องคนใกล้หรือผิดใจเจ้าบ่มีหยังอยู่บอกเวลาอายอยู่นำ ความคิดฮอดสั่งมา ขอเพียงเห็นหน้าถึงเจ้าสิบ่เห็นใจ ลืมเตรียมตัวบ้างแต่ให้รู้บ่เคยลืมใครขอพื้นที่ใจยืนหลบภัยความท้อคุกคามขออยู่ใกล้ๆสูดความฮักเข้าปอดให้ความคิดฮอดได้โอบกอดเจ้าใส่ความจำคิดฮอดอ้ายบ่ถึงอยากหูแต่สิบ่ถามได้แค่เว้านำมือละซ้ำนิ้วก้อยพอใจ ความหมายที่เฮ็ดไปทุกด้านผู้สั่งการก็คือใจขาดคู่คนเป็นหมู่ก็คือเจ้าเท่านั้นเท่านั้นไอ้เท่านั้นเท่านั้นแค่ฝันพอกะอุ่นใจมือต่อไปเป็นแนวใดก็สั่งมือต่อไปเป็นแนวใดก็สั่งได้ฮักจังจังก็พอแล้วได้ฮักจังจัง ก็พอแล้ว
You. ข้อยมักหมอลำ.